สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงศึกคาราบาวคัพหรือ EFL คัพรอบรองชนะเลิศที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดราม่า โดย 2 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ไปแล้ว ได้แก่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล มาเริ่มกันที่คู่แรก เดอะแม็กพาย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะต้องพบกับเดอะกันเนิร์ด อาร์เซนอล ซึ่งเป็นการพบกันของสองทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงในพรีเมียร์ลีก นัดแรกจัดขึ้นที่เอมิเรตส์สเตเดียม นิวคาสเซิลเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและสามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 2-0 โดยยิงประตูสำคัญได้จากเกมรุกที่เฉียบคมและเกมรับที่แข็งแกร่ง ทำให้กองหน้าของอาร์เซนอลแทบไม่มีโอกาสทำประตูเลย นัดที่ 2 จัดขึ้นที่เซนต์เจมส์พาร์ค อาร์เซนอลพยายามบุกอย่างเต็มที่เพื่อหวังพลิกสถานการณ์ แต่เกมรับของนิวคาสเซิลก็ยังแข็งแกร่งและสามารถต้านทานการรุกของทีมเจ้าบ้านได้ดีมาก สุดท้าย นิวคาสเซิลก็สามารถรักษาสกอร์รวมเอาไว้ได้ และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ 2-0 อีกคู่หนึ่งคือการพบกันระหว่าง หงส์แดง ลิเวอร์พูลกับ สเปอร์สีทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งเป็นการดวลกันระหว่างสองทีมที่มีรูปแบบการเล่นรุกที่รวดเร็ว เกมแรกจัดขึ้นที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม โดยเกมนี้สเปอร์เล่นได้ดีและสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 1-0 จากการเล่นชี้ขาด ทำให้ลิเวอร์พูลต้องกลับมาลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ด้วยความกดดันที่ต้องชนะให้ได้ ในนัดที่ 2 ที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นได้อย่างดุดันและสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้อย่างขาดลอยถึง 4-0 เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่แฟนบอลเดอะคอปต้องจดจำเอาไว้เพราะทีมสามารถพลิกสถานการณ์ จากการตามหลังในเลกแรกกลับมาเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 และผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อย่างสวยงาม รอบชิงชนะเลิศ นิวคาสเซิลพบลิเวอร์พูลที่สนามเวมบลีย์ จากผลการแข่งขันทั้งสองนัดจะเห็นได้ว่านัดสุดท้ายของคาราบาวคัพฤดูกาลนี้จะเป็นระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นิวคาสเซิลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 2 ปี ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเมื่อฤดูกาลเศษ 2022 ส่วน 23 และแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-2 ครั้งนี้พวกเขาหวังที่จะชูถ้วยแชมป์ให้ได้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในรายการนี้ด้วยการคว้าแชมป์ EFL คัพมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และหวังที่จะเพิ่มถ้วยรางวัลอีกใบให้กับสถิติสโมสรของพวกเขา โดยนัดชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่สนามเวมบลีย์ แฟนๆ ทั่วโลกต่างตั้งตารอชมเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อ เพราะจะเป็นการต่อสู้ที่ทั้งสองทีมจะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อชูถ้วยแชมป์ให้ได้ ใครจะเป็นแชมป์คาราบาวคัพเศษ 2024 ส่วน 25 แฟนๆ คงต้องรอดูกันต่อไป